ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้พาคุณผู้ชมค่ะมาอยู่ที่ย่านเยาวราชนะคะ ซึ่งที่นี่ค่ะเขามีร้านโชห่วยที่เปิดมานานกว่า 90 ปีนะคะ โดยส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะ ก็มีการพัฒนาจนกลายเป็นโชห่วยต้นแบบของการพัฒนาเลยนะคะ แล้วก็มียอดขายมากกว่า 100 ล้านบาทต่อปีค่ะโอ้โหเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าร้านโชห่วยแห่งนี้เนี่ยเขามีอะไรน่าช้อปปิ้งบ้างค่ะ ร้านลอเยาวราช โชห่วยเก่าแก่อายุ 90 ปี เป็นร้านขายของชำที่ยังคงครองใจผู้บริโภคในชุมชนย่านเยาวราชแห่งนี้ โดยจุดเด่นของร้านลอเยาวราช คือการจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภค ทั้งแบบในราคาปลีกและราคาส่ง ด้วยบริการที่เป็นกันเอง ลูกค้าสามารถต่อรองราคาได้ และพนักงานรู้จักสินค้าในร้านเป็นอย่างดี จึงทำให้ลอเยาวราชมีเสน่ห์สร้างความประทับใจ ทำให้ลูกค้ากลับมาใช้บริการซ้ำกันอย่างต่อเนื่อง ชิสากัญญาวิริยะ ผู้สืบทอดธุรกิจร้านลอเยาวราชรุ่นที่ 4 เล่าให้ฟังว่า ร้านโชห่วยมีการเปิดมานานกว่า 90 ปี และมีการพัฒนามาในทุกยุคทุกสมัย โดยก่อนหน้านี้ร้านลอเยาวราชจะเน้นลูกค้าขายส่งแบบยกลัง ขณะที่ในยุคของคุณชิสาได้เพิ่มเปอร์เซ็นต์การตลาดขายปลีกให้มากขึ้น ด้วยการปรับปรุงหน้าร้านให้สวยงาม มีการจัดวางสินค้าให้เป็นระเบียบ เน้นเรื่องความสะอาด และการบริการที่เป็นมิตร เพื่อให้ร้านลอเยาวราชเป็นอีกหนึ่งสถานที่เช็คอินของนักท่องเที่ยว
ก็คือปรับปรุงจากการที่ว่าเราเน้นขายส่งก็คือการที่เราวางของเป็นลังเลย หรือว่าโทรแต่รับออเดอร์จากลูกค้าไม่มีการมาทำให้เขาได้ช้อปปิ้งได้ มีแต่คนที่แบบว่าอ๋อรู้อยู่แล้วว่าจะซื้ออะไรโทรมาสั่งนู่นสั่งนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้เราก็คือเนี่ยมันมีการโชว์ของมากขึ้นทำให้เขาเห็นว่าอ๋อบางทีอ๋อเราก็อยากได้ตัวนี้อยากได้ตัวนั้นก็มีการเพิ่มยอดขายตรงนี้ได้ค่ะ
สอดคล้องกับข้อมูลของสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้ากระทรวงพาณิชย์ ที่มีการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนในช่วงเดือนตุลาคม 2564 จำนวน 8,428 คน ทุกอำเภอทั่วประเทศ โดยส่วนใหญ่มากกว่า87%คิดว่าร้านโชห่วยมีความจำเป็นต่อการซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคสำหรับการดำรงชีวิตซึ่งข้อดีของร้านโชห่วย คือสะดวกในการเดินทาง ราคาถูก และมีสินค้าแบ่งขาย ขณะที่ยังมีข้อบกพร่องที่ควรปรับปรุง คือความสะอาด สินค้าไม่หลากหลาย สินค้ามีจำนวนน้อย การจัดวางไม่สวยงาม ซึ่งร้านลอเยาวราช เป็นต้นแบบของการพัฒนาร้านขายของชำได้เป็นอย่างดี โดยปัจจุบันนี้ทางร้านมีการขายสินค้าทั้งแบบขายปลีกและขายส่ง และมีการส่งออกสินค้าไปทั่วโลก สร้างยอดขายได้มากกว่า 100 ล้านบาทต่อปี
พอเราขายส่งด้วยเนี่ยยอดขายมันก็จะมากกว่าขายปลีกอยู่แล้วนะคะมันก็เลยไปแตะถึงหลักร้อยล้านได้ก็คือเรามีทั้งส่งออกแล้วก็ในประเทศค่ะก็ต่างชาติมาเดินเนี่ยบางก็เป็นผู้ประกอบการมาเขาก็แบบเอ้ยได้มีโอกาสได้คุยกันเราก็ส่งออกอย่างนี้ค่ะถ้าพูดก็ต้องบอกว่าทั่วโลกได้เลยนะคะเพราะว่า ฝั่งอเมริกาก็มีตะวันออกกลางก็มี เอเชียของเราเองก็มีก็คือเกือบจะทั่วโลกเลยค่ะ ค่ะ
โดยคุณชิสาได้ให้คำแนะนำว่าหากร้านขายของชำขนาดเล็กต้องการจะพัฒนายกระดับร้านค้าให้เพิ่มยอดขายได้มากขึ้น อันดับแรกต้องเริ่มต้นที่เรื่องของความสะอาดเพื่อสอดรับกับสถานการณ์โควิด-19 รองลงมาคือการปรับปรุงหน้าร้านให้น่าถ่ายรูปมากขึ้นเพื่อตอบโจทย์ลูกค้าในยุคโซเชียลมีเดีย ซึ่งในอนาคตร้านลอเยาวราชจะไม่ได้เป็นเพียงโชห่วยที่ค้าส่งและค้าปลีกสินค้าอุปโภคบริโภคเท่านั้น แต่จะผลักดันให้ร้านขายของชำแห่งนี้กลายเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวย่านเยาวราชที่มีสินค้าของฝากสารพัดไว้คอยบริการลูกค้าทั้งชาวไทยและนักท่องเที่ยวต่างชาติรองรับการเปิดประเทศอย่างเต็มรูปแบบในอนาคต